สบายด
กราบสีบายดี
การทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยลาวต่างประเทศเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของสาวลาวเซโน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองสาวลาวเซโน กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านในยามบ่ายๆบ่ายๆนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วกับสาวบุภาและ
และน้องเมฆ
สองนาร้านทีมงานสองสาวลาวเซโนดำเนินรายการอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอ่าซึ่งพี่น้องก่อนอื่นก็ขออัปเดตสภาพอากาศทางฝั่งลาวจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้อากาศร้อนแล้วพี่น้อง้
จักหน่อยหนึ่ง แม่ อ่อนแล ว
เรามีโอกาสได้ใส่เสื้อกันสั่นแล้วจังหลังจากที่หนาวมาหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะอากาศเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดแหน่พี่น้องร้อนคือกันแล้วบ่ไหนก็อย่าลืมทักทายสบายดีอ่าสาวบุภาและน้องเมฆเข้ามาได้เด้อพี่น้องซึ่งมื้อนี้เราจะมาเฮ็ดคลิปหยังน้องเมฆ
แม่ แม่น เล็กสั้นคือเก่า
จะมาเฮ็ดคลิปอีก
คือเก่า
reaction อีกตามเก่าตามเคยเนาะพี่น้องเนาะ
yes
ซึ่งมื้อนี้เราจะมาเฮ็ดคลิป reaction เรื่องเจ็ดอย่างเจ็ดสิ่งที่กัมพูชาเคลมไทยไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะซึ่งคลิปนี้ก็ได้มาจากช่องของคุณพิมพ์เนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตและขออ่าขอบคุณคลิปต้นฉบับเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นได้นำเสนอเรื่องราวดีๆมาให้พวกเราได้รับชมเนาะเดี๋ยวเราจะไปรับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเจ็ดสิ่งเจ็ดอย่างที่กัมพูชาเคลมไทยบ่ได้จะมีอิหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe <laughs> แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากสาวลาวสนับสนุนสองสาวลาวเซโนด้วยกัน
แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง โบข้ามโฆษณานะครับ
ขอบคุณค่ะขั้นตอนต่อไปนะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นอ่าเพื่อบ่เป็นการเว้าหลายสิเป็นการย้ายห่างเนาะพี่น้อง
แม่
เอาเป็นว่าไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยพี่น้องจากช่องของคุณ
ไปเลย
สบายดีทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่องของคุณพิมพ์เด้อพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็อาจจะแดดฮ้อนได้พี่น้อง แต่ว่าเป็นการนั่งตากแดดที่อุ่นซะเหลือเกินนะ เพราะว่าอยู่บ้านของคุณพิมพ์ก็อากาศเย็น อากาศหนาว ตอนนี้ก็ตอนตอนยามเย็นพี่น้องบ่แม่นบรรยากาศตอนเช้าเด้อ อ่ะหน้าผากก็อาจจะเลื่อมๆแด่ <laughs> อ่ะมื้อนี้ก็ตามเก่าตามเคยนะ มื้อนี้ก็คุณพิมพ์ก็มีเรื่องดีๆเกี่ยวกับเมืองไทยมาให้ทุกคนได้เบิ่งได้รู้จักกันอีกแล้วพี่น้อง อ่าซึ่งว่าอาจจะเป็นเรื่องที่อ่าหลายคนอาจจะยังบ่ทันรู้ดอกนะกับอ่าซอฟต์พาวเวอร์เกี่ยวกับเมืองไทยที่ว่าเป็นกระแสแล้วก็เฮ็ดให้อ่าฝรั่งหรือว่าชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวต่างๆอ่าที่ว่ามาเที่ยวเมืองไทยแล้วต้องได้เอาสิ่งสิ่งนี้กลับบ้านแล้วก็ต้องได้มาลองกันอยู่ที่เมืองไทยอ่าถ้าว่าอยากรู้ว่ามีหยังแด่รอท่าติดตามกันพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอกำลังใจกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของคุณพิมพ์เด้อพี่น้อง โอเค เดี๋ยวเราไปรู้จักกันเลยว่าซอฟต์พาวเวอร์ทั้งหมดนี้มีหยังแด่อ่าอยู่ที่เมืองไทยที่เฮ็ดให้ที่ที่ครองใจนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติพี่น้องซอฟต์พาวเวอร์คือเครื่องมือที่ช่วยสร้างความเข้มแข็งในเชิงวัฒนธรรมอ่าจนนำไปสู่การสร้างรายได้เชิงเศรษฐกิจ โดยสิ่งที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์นี้ปรากฏได้ทั้งในคนสัตว์ สิ่งของ หรือแม้แต่เรื่องราวที่เป็นเอกลักษณ์ เป็นอัตลักษณ์ของสังคมอ่าสำหรับประเทศไทยหากหยิบยกสิ่งที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์สามารถกำหนดขอบเขตโดย สัญลักษณ์ ห้า เอฟ ได้แก่ หนึ่ง Food อ่า Food ก็คืออาหารไทย แล้วก็สองฟิล์มภาพยนตร์ไทย แล้วก็สามแฟชั่นการออกแบบไทย แล้วก็สี่ Fighting ศิลปะการป้องกันตัวแบบไทย ห้า อ่า ห้าก็คือ Festival เทศกาลและประเพณีต่างๆของไทย ซึ่งว่าซอฟต์พาวเวอร์ไทยเรื่องในเรื่องใดที่ว่าปังที่ว่าถึกใจอ่าชาวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอ่าของไทยนั่นก็คือว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกเลย ซึ่งว่าที่กลายเป็นที่รู้จักหรือว่าเรียกว่าปังจริงๆของอ่าในหมู่ชาวต่างชาติก็จะมีอยู่ประมาณนี้กับซอฟต์พาวเวอร์ไทยหนึ่งก็คือเรื่องของชุดไทยอ่าชุดไทยชุดไทยก็คือหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวต่างชาติอ่ามักเดินทางมาชื่นชมความงดงาม นั่นคือวัดวาอารามต่างๆของไทยอ่ามากกว่าการท่องเที่ยววัดหรือมากกว่าการท่องเที่ยววัดคือสวมชุดไทย ซึ่งกลายเป็นความนิยมโดยเฉพาะในหมู่ของนักท่องเที่ยวชาวเอเชีย อาทิเช่นจีนเวียดนาม และก็เกาหลีใต้ที่นิยมสวมชุดไทยใส่ชุดไทยอ่าเพื่อการถ่ายภาพบันทึกภาพและวิดีโอต่างๆ กับวัดเก่าแก่อ่ากระแสความปังของชุดไทยนี่ก็ถือว่าเริ่มนิยมมาตั้งแต่เปิดประเทศอ่าหลังโควิด สิบเก้า เป็นต้นมาพี่น้องอ่าอ่าซึ่งว่านี่นี่แหละก็คือคือเรื่องแรกที่ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยก็คือของเรื่องของชุดไทยอ่าที่ครองใจชาวต่างชาติอ่าที่สองก็คือชุดนักเรียนไทย ซึ่งว่าไม่ใช่แค่ชุดไทยเท่านั้นอ่าที่ว่าปังจริงๆ แล้วก็ถึกใจของใจชาวต่างชาติอ่านั่นก็คือต่อมานั่นก็คือชุดของนักเรียนไทย ที่กลายเป็นของฮิตในหมู่นักท่องเที่ยวชาวจีนอ่าเรื่องนี้มีต้นทางมาจากละครไทย มีหลายเรื่องที่ว่าโด่งดังในหมู่ชุมชนชาวจีน จนมีนักท่องเที่ยวชื่อดังจากจีนสวมชุดนักเรียนไทยถ่ายภาพโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย เป็นเหตุให้เกิดกระแสความนิยมชุดนักเรียนไทยขึ้นมาจนเมื่อนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางมายังประเทศไทยหลายคนตั้งใจมาหาซื้อชุดนักเรียนไทย เพื่อสวมใส่ที่สำคัญต้องปักชื่อบริเวณหน้าอกเสื้ออ่าเพื่อให้ฮู้ว่าเป็นชุดนักเรียนไทยมากที่สุดนะอันนี้ก็คือที่ซ่องก็คือชุดของนักเรียนไทย ที่ว่าของใจชาวจีน นักท่องเที่ยวชาวจีนนั่นเอง ต่อมาที่สามก็คือกางเกงมวยไทยหรือว่ากางเกงและกางเกงช้าง เอ่ยชื่อว่ามวยไทย นี่คือจุดขายในระดับนานาชาติของไทย ปัจจุบันกีฬามวยไทยดังไกลจนมีเวทีการแข่งขันในระดับสากลและระดับโลก แต่หากข้ามจากเรื่องกีฬาอุปกรณ์ชิ้นสำคัญอย่างกางเกงมวยไทย หรือว่าทรงไทยอ่าทรงมวยไทย คือของฮิตที่ชาวต่างชาตินิยม มาสวมใส่อยู่ที่ประเทศไทย นี่คือของที่ระลึกอันต้นๆอันดับต้นๆอ่าที่นักท่องเที่ยวนิยมซื้อกลับบ้านไปยังประเทศของตัวเอง รวมถึงนิยมสวมใส่เพื่อยืนยันว่าฉันเคยมาเยือนเมืองไทยแล้วอ่านี่คือความรู้สึกของนักท่องเที่ยวที่ว่าได้มาเที่ยวเมืองไทยแล้วต้องได้สวมใส่ อ่า ชุดกางเกงมวยไทยนะ อ่า ไม่ใช่แค่กางเกงมวยไทย เพราะที่ฮิตไม่แพ้กันนั่นก็คือกางเกงช้างนะ กางเกงช้างก็ถือว่าเป็นกางเกงที่ว่าโด่งดังกันอยู่แล้วพี่น้องนะ ทุกคนก็รู้จัก แล้วก็นักท่องเที่ยวหลายๆคนรู้จักแน่นอน จากสินค้าที่วางขายตามตลาดนัดจนมาเตะตาเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โดยความที่ช้างที่เป็นสัญลักษณ์ อ่า สัตว์ประจำชาติของไทยทำให้นักท่องเที่ยวนิยมซื้อมาใส่เวลาอยู่เมืองไทย ต่อมากลายเป็นกระแสปากต่อปากแถมศิลปินคนดังอาทิเช่นแจ็คสันวังยังเอากางเกงช้างไทยมาสวมใส่งานนี้จึงปังเปียงปัง อ่า ไม่หยุดกันเลย กลายเป็นไอเทมชิ้นสำคัญที่ทำให้ชาวต่างชาตินึกถึงเมืองไทยไปโดยปริยายนะ นี่ก็คือเรื่องที่สามก็คือเรื่องของกางเกงมวยไทยและก็กางเกงช้างนั่นเองที่ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ฮิตให้กับนักท่องเที่ยว อ่า ต่างชาติกันเองพี่น้อง อ่า ต่อมาก็คือผ้าขาวม้า อ่า ผ้าขาวม้านี่ก็บอกเลยว่า ฮิตกันฮิตบ่แพ้กันเลยพี่น้อง สำหรับคนไทย อ่า ผ้าขาวม้าถือว่าเป็นเรื่องชินตาไปแล้ว แต่รู้หรือบ่ว่านี่คืออีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นที่รู้จักและเป็นภาพจำของชาวต่างชาติที่ที่ว่ามาเที่ยวเมืองไทยเป็นอย่างมาก อ่า กล่าวถึงผ้าขาวม้าเป็นผ้าที่มีลวดลายตารางสี่เหลี่ยม อ่า เป็นเอกลักษณ์ ส่วนใหญ่มีขนาดกว้าง หกสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร และยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร นิยมใส่ทุกภาคของเมืองไทย เนื่องจากมีอัตลักษณ์ที่เป็นแบบฉบับเฉพาะตัวทำให้ผ้าขาวม้าเป็นที่จดจำอย่างยาวนาน จนทางการไทยทำเรื่องข้อขึ้นเป็นทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรมต่อองค์การยูเนสโก แถมล่าสุดยังได้รับการนำไปอวดโฉมในงานระดับนานาชาติที่ World Dance Day สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศอินโดนีเซีย อ่า ที่ทุกคนเห็นรูปนี่แหละนะทุกคน ซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก โอ้โห ถือว่าผ้าขาวม้าก็เป็นอีกตึมสิ่งหนึ่งที่ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับเมืองไทย อ่า เฮ็ดให้ชาวต่างชาติหลงรักกันเลยพี่น้อง อ่า และนี่ก็คือต่อมาก็คือยาดม ยาดมเนี่ยก็บ่าวพิมพ์ก็มักดมเลยพี่น้อง ยาดมไทยนะ อีกหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่ปังถึงขั้นที่สุดนั่นก็คือยาดมไทย ที่มาที่ไปของความนิยมนี้ก็เกิดจากการที่เราศิลปินคนดังหลายๆหลายๆหลายๆ อ่า พากันโพสต์ภาพการใส่ยาดมไทย อาทิเช่นแจ็คสันวังอีกแล้วนะที่ว่าลงไล่ในเมืองไทย ก็คือเอายาดมไทยนี้ไปใส่แล้วก็ ดมแล้วก็ถ่ายลงโซเชียลมีเดีย ต่อมาก็คือแบมแบม อ่า ก็อดเซเว่น อ่า ที่ว่าเป็นนักร้องไทยไปดังอยู่ในเกาหลีนะ หรือแม้แต่ลิซ่าแบ็คพิงค์ อ่า นี่ก็ทุกคนรู้จักกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะว่าลิซ่าก็ดังระดับโลกกันแล้วนะ จนกลายเป็นไอเทมที่ชาวต่างชาติรู้จัก อ่า เนื่องจากประเทศไทยขึ้นชื่อเรื่องสมุนไพร จึงมีส่วนช่วยส่งเสริมให้สินค้าประเภทยาดมได้รับความน่าเชื่อถือ แถมยังเคยมีสำรวจอีกว่า อ่า คนไทยนิยมพกยาดมเฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทางประเทศ ตลาดสินค้ายาดมไทยเติบโตหลักพันล้านบาทต่อปี โอ้โห เป็นหนึ่งในสินค้าที่ถูกส่งไปขายอย่างต่างประเทศ จึงการันตีอยู่ได้ว่ายาดมไทยสินค้าไทยในเชิงวัฒนธรรมที่สำคัญไม่แพ้สินค้าอื่นๆเลยทีเดียวโอ้โหนะสำหรับยาดมไทยก็ว่าพิมพ์ไซตอนนี้ก็เป็นยาดมสมุนไพรที่ว่าเป็นขวดสีเขียวพี่น้องที่ทุกคนเห็นอยู่ในคลิปนี่แหละนะจะว่าใส่ดมตลอดเลยอ่ะต่อมาก็คือหกอ่าสงกรานต์ไทยอ่านี่ก็ถือดังระดับโลกกันทุกคนรู้จักกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าจะเว้าถึงอีเวนท์ที่ผู้คนทั้งโลกทั่วโลกรู้จักกันอ่าให้ความสนใจกันรับประกันว่าเทศกาลสงกรานต์หรือ Water Festival ต้องอยู่ในการจดจำอย่างแน่นอนนี่คืองานเชิงวัฒนธรรมที่มีภาพอวดสายตาผู้คนทั่วโลก มาอย่างยาวนานแถมยังมีพัฒนาการจนกลายเป็นหนึ่งในเทศกาลไทยที่เชื้อเชิญให้ชาวต่างชาติเดินทางมาร่วมงานบุญทุกปีอ่ามากไปกว่านั้นก็คือปัจจุบันงานเทศกาลไทยยังยกระดับตัวเองจนถึกนำไปจัดนอกประเทศในชื่องาน เอส ทู โอ สงกรานต์ Music Festival โดยเป็นการประยุกต์เอาเทศกาลสาดน้ำมาผสมผสานกับความสนุกสนานของเสียงเพลง ต่อมาสุดท้ายก็คือเจ็ด ผัดไทยและรถตุกๆนี่อันนี้คือมนต์เสน่ห์อีกตัวอย่างหนึ่งของเมืองไทยหากจะหากจะห้าของไทยที่เป็นตัวตึงสร้างการรับรู้ในอัตลักษณ์ความเป็นไทยมาอย่างยาวนานต้องยกให้ซ่องสิ่งนี้นั่นก็คือผัดไทยหนึ่งในเมนูอาหารไทยที่นานาชาติให้ให้ความให้การยอมรับและยกนิ้วให้ในความอร่อยของผัดไทยความโด่งดังของผัดไทยทำเอาเมื่อต้นปีสองห้าหกหกอ่าเว็บไซต์ของต่างประเทศอ่าได้บรรจุชื่อผัดไทยให้เป็นคำสากลที่ทั่วโลกรู้จักและจัดอยู่ในหมวด ซี ทู อีกตึมสิ่งหนึ่งที่ว่าปังบ่หยุดและก็บ่แพ้กันนั่นก็คือรถตุกๆไทย หนึ่งในภาพจำที่ชาวต่างชาติและก็เมืองไทยที่ว่ามาเที่ยวเมืองไทย อ่า ต้องนึกถึงนั่นก็คือรถตุกๆแต่สำหรับชาวต่างชาติแล้วรถตุกๆคือภาพจำภาพหนึ่งของเมืองไทยหากมีโอกาสได้มาเยือนประเทศไทยต้องขอใช้บริการรถตุกๆให้ได้อ่านี่นี่คือสิ่งที่ชาวต่างชาติมักอ่าก็คือรถตุกๆนะ อ่านอกจากนี้ก็ยังอีกตึมหลายๆเรื่องที่ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์แต่ว่ามื้อนี้ก็คุณพิมพ์ก็ได้ยกตัวอย่างมาประมาณเจ็ด ตัวอย่างเป็นซอฟต์พาวเวอร์ฮิตของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั่นเองนะทุกคน
ก็ได้จบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปจากช่องของคุณพิมพ์เนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ พี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนตลอดท้ายคลิปนี้และบ่ข้ามโฆษณาของสาวลาวเพียงเนาะอ่าซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่คุณพิมพ์เพิ่นมานำเสนอเรื่องราวอ่าเจ็ดสิ่งเจ็ดอย่างที่ กัมพูชาเคลมไทยบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเรื่องวัฒนธรรมฮีตคองประเพณีนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะก็เฮาก็ภูมิใจนำเสนอคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อ่าก็หวังว่า พี พี เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจะมักและชื่นชอบในการนำเสนอคลิปของพวกเราเนาะ
จะมัก และชื่นชอบ
สำหรับคลิปนี้สาวพายและน้องเมฆก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะอ่าอย่าลืมติดตามรับชมในคลิปถัดไปว่าสาวพาจะนำเสนอคลิปเรื่องราวดีๆอิหยังมาฝากท่านผู้ชมอีกเนาะอย่าลืมติดตามรับชมในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สบายดี สละเฮสลักคุณ